ตอนที่เก้านะครับได้เริ่มมาที่อัลเบโดเนี่ยได้มาถึง ราชาของอาณาจักรไปขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นและพูดว่า ถ้าเป็นหัวของข้าเพียงคนเดียว ช่วยยกโทษให้ได้ไหม อัลเบโดก็พูดว่าหืมดูเหมือนฉันจะมองราชาของที่นี่ผิดไปหน่อยนะความใจกล้าที่ทำแบบนี้มาจากที่ท่านสูญเสียชายคนนั้นหรือเปล่า น่าจะหมายถึงกาเซฟนะครับอัลเบโดก็เลยพูดต่อว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาณาจักรมนตราขอประกาศสงครามกับราชอาณาจักรกับการกระทำมันโง่เขลานั่นโดยจะเคลื่อนทัพเที่ยงวันหนึ่งเดือนหลังจากนี้ในวันนี้ หากทางราชอาณาจักรส่งคนไปโจมตีก่อนพวกเราจะไม่ทำตามข้อตกลงในหนึ่งเดือน และสุดท้ายนี้คือสารจากท่านราชันมนตรา ท่านบอกว่า ท่านจะไม่ใช้มหาเวทเหมือนครานั้นจงมาสนุกกันให้เต็มที่เถิด ตัดมาที่ฝั่งเบรนนิดหน่อยนะครับที่ได้ฝากฝังอุดมการณ์แห่งดาบของเขาให้กับเด็กๆต่อไป เหมือนกับว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง ตัดกลับมาที่ฝั่งนาสริกท่านนายและเหล่าผู้พิทักษ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่กันครบเลยนะครับโดยที่ได้วางแผนเพื่อจะโจมตีราชอาณาจักรโดยรอบก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแทรกแซงจากประเทศอื่น ก็คือจะยึดจากรอบๆก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยอาณาจักรได้ ก่อนจะโจมตีเมืองหลวงและไว้ชีวิตบางส่วนเพื่อประโยชน์ของนาสริกโดยผู้รับผิดชอบในการโจมตีสถานที่ต่อไปเนี่ยคือท่านอายเมื่อเหล่าผู้พิทักษ์รู้ว่าคนคุมศึกในครานี้คือท่านอายผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็ให้ความสนใจกันมากเลยเปิดตำรารายงานดูถ้าว่าเนี่ยพบว่าใช้กำลังพลน้อยมากและมีประชากรหนีรอดไปได้โดยที่เมืองที่ท่านอายโจมตีเนี่ยก็เป็นเมืองประมงชายฝั่งเล็กๆนะครับออร่าก็เลยถามว่ามีเหตุผลอะไรพิเศษหรือเปล่าคะท่านอายก็เลยบอกว่า <laughs> เป็นคำถามที่ดีงั้นเรามาดูศึกครานี้เป็นพร้อมกันเถิด ก่อนและฉันจะบอกเหตุผลให้ทีหลังแล้วท่านนายเนี่ยก็หันมาเด็ดขนนกนะครับเพราะความโลกที่แก้ตัวไปฉิวเฉียดที่เรื่องมันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยท่านอายเนี่ยไปพบพี่สาวของอัลเบโดมานะครับชื่อว่านิเกรโดซึ่งอยู่ในชั้นที่ห้าของมหาสุสานนาสริกที่คุกน้ำแข็งซึ่งโคคิวทัสก็เป็นผู้พิทักษ์ของชั้นนี้ โดยเซบาสเนี่ยมารายงานว่า เธอเนี่ยอยากจะพบท่านอายให้ได้นะครับ และท่านอายเนี่ยเป็นคนจองจำเธอไว้เองท่านอายก็เลยมาหาเองนะครับไม่ต้องให้เธอไปหานิเกรโดและเปสโตเนียนะครับที่อยู่ที่นี่ในด้านในเนี่ยก็ได้ขอร้องให้ท่านอายว่าหยุดการฆ่ามนุษย์ได้ไหมท่านอายตอบว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าการทำให้นาสริกแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยก็คือการป้องกันที่ดีหรือการจู่โจมที่ดีด้วยนั่นแหละ ทั้งสองก็พูดต่อว่าเหตุผลที่อยากให้ปล่อยมนุษย์คือสามารถคิดค้นอารยธรรมต่างๆขึ้นมาได้การพัฒนาของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างเช่นขนมบิสเกตนี่ที่แต่ก่อนแข็งทื่อและไร้ซึ่งรสชาติแต่มนุษย์กลับทำให้มันอร่อยและกรอบได้ท่านนายก็เลยตอบว่าอารยธรรมที่มากเกินไปอาจส่งผลต่อพวกเรา เราไม่อาจยอมให้มนุษย์พลิกกลับขึ้นมาอยู่เหนือเราได้เด็ดขาดจริงไหม ท่านนายที่กำลังจะกลับไปนะครับแต่เปสโตเนียได้พูดอีกอย่างว่า กลยุทธ์ลูกกวาดกับแส้ที่ท่านทำหากมองจักรวรรดิที่ยอมเป็นอาณานิคมว่าฉลาดแสดงให้เห็นว่าหากต่อต้านเช่นอาณาจักรจักเป็นเช่นไร ถ้าอย่างนั้น ท่านช่วยมองว่า ผู้ที่หนีไปได้เป็นเพียงผู้โง่เขลาได้ไหม ท่านไอเนี่ยก็เลยได้ฉุกคิดว่าอืมยังไงอาณาจักรมนตราในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีหลากหลายชนเผ่าเพื่ออยู่ร่วมกันอยู่ดีซึ่งท่านไอตั้งใจจะสร้างเมืองเช่นนั้นท่านไอก็เลยตอบว่าจะลองให้หนีไปได้ส่วนหนึ่งกันแล้วกันนี่ก็เลยเป็นที่มาในปัจจุบันนะครับว่าทำไมมีมนุษย์รอดจากที่ที่ท่านไอเนี่ยเขาไปจู่โจมนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะบอกพวกอาเวโดยังไงดีตัดมาที่เมืองที่ท่านไอวางกลยุทธ์โจมตีโดยส่ง Death Knight มาแค่สองตัวและก็ undead ธรรมดาจำนวนหนึ่ง ไอหัวหน้าหมู่บ้านนี้ก็ได้เชิญนักผจญภัยระดับมิทริลมากลุ่มหนึ่งนะครับมาช่วยโดยหัวหน้ากลุ่มนักผจญภัยนี้ก็ได้คิดว่าอืมไอสองตัวนี้เนี่ยเป็นไพ่ตายของอาณาจักรมนตราอย่างนั้นหรือถึงมีแค่สองตัวไม่ว่าการโจมตีอะไรที่พวกเขาทำก็ทำอะไรสองตัว Death Knight นี่ไม่ได้เลยทั้งเวททั้งกายภาพในขณะที่กำลังจะถูก Death Knight จัดการ Death Knight ถูกโจมตีด้วยปืนจากชุดหุ่นยนต์ตัวหนึ่งจนตายไปทั้งคู่โดยคนคนนี้ก็คือนักผจญภัยระดับอดามันไทก็คือระดับสูงสุดแล้วนะครับเป็นระดับเดียวกับโมมอนชื่อว่าหยาดสีชาติ ฟังท่านอาและเหล่าผู้พิทักษ์ที่ดูอยู่ก็เห็นเหตุการณ์นี้โดยเชลเทียพูดว่า จัดการ Death Knight ได้ง่ายๆเลยแฮะ ท่านนายก็พูดว่า เป็นไปตามที่คิดสินะซึ่งก็ทำให้เหล่าผู้พิทักษ์เนี่ยตะลึงในความปราดเปรื่องของท่านไอที่อ่านเกมขาดว่าไอหมอนี่จะโผล่มาแล้วครับซึ่งก็ไม่รู้จริงไหมนะ ตอนที่สิบนะครับเริ่มมาที่ท่านไอและพวกผู้พิทักษ์เนี่ยนั่งดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่แล้วท่านไอก็งงว่าเฮ้ย power ส่วนของอิกดราซิลนี่หว่าโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ยเป็น player หรือเปล่านะก่อนพี่เกตจะพูดออกไปว่า เป็นอย่างที่คิดจริงๆสินะในตอนที่แล้วนะครับซึ่งตอนที่เก้าเนี่ยซึ่งพี่แกเนี่ยก็ไม่ได้รู้หรอกนะครับโคคิวทัสก็พูดขึ้นว่า แบบนี้เองสินะครับ เชลเซียก็พูดต่อว่างี้สินะท่านไอรู้อยู่แล้วว่าไอ้เกราะแดงนี่จะโผล่มาท่านไอก็เลยส่งกำลังพลไปน้อยๆเพื่อล่อมันออกมาสินะ ตะลึงด้วยความปราดเปรียวของท่านไอซะพวกเจ้า ต่อมานะครับเดมิริออสก็เลยพูดต่อว่าอืม เหยื่อติดกับแล้วแล้วก็เป็นไปตามแผนการของพวกเราแล้วงั้นเอากองทัพใหญ่เข้าเลยไหมครับท่านไอก็บอกว่าเราจะเปลี่ยนแผนกันเล็กน้อยนั่นก็คือพวกเราจะไม่ตีเมืองนั้นแล้วแต่จะเข้าพิชิตเมืองหลวงเลยที่ท่านไอทำแบบนี้นะครับเพราะจะให้คนบางส่วนจากเมืองประมงเล็กๆเนี่ยหนีไปนะครับและท่านไอก็พูดส่งท้ายว่าเรามาแสดงให้เห็นว่าพวกโง่เขลาที่ต่อต้านอาสริกจะต้องเจอกับอะไรอะไรอะไร ตัดมาที่ฝั่งราชวงศ์ในตอนนี้นะครับคนที่ต้องรับผิดชอบทำงานและเตรียมการรบกับอาณาจักรมนตราก็คือองค์ชายซาแนกนะครับซึ่งซาแนกกับเรนเนอร์ก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนิดหน่อยสุดท้ายซาแนกก็บอกว่าเมื่อถึงเวลาที่ไม่มีใครแล้วเจ้าสามารถหนีไปได้ตามต้องการตลอดเวลาเลยนะน้องค่ะซึ่งเรนเนอร์เนี่ยก็ตกลงนะครับเพราะถึงยังไงองค์หญิงเรนเนอร์เนี่ยก็อยู่ฝั่งนาสริกมาตั้งแต่แรกแล้วแต่คนในอาณาจักรเนี่ยก็ไม่ได้รู้เลย หลังจากเรื่องนั้นนะครับก็ตัดมาที่การประชุมกันของกลุ่มนักผจญภัยระดับอดามันไทซึ่งก็มีกลุ่มที่คุ้นเคยอย่างกุหลาบครามที่อีวิลอาร์อยู่ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่สู้กับเดมิริเอิร์ธตอนปลอมตัวเป็นเหยาดับเบิลในภาคก่อน แล้วก็มาพบกับลุงของหัวหน้ากลุ่มกุหลาบคราม อาสูตรแห่งหยาดสีชาติ ซึ่งก็เป็นคนที่ใช้ power suit สู้กับ Death Knight Warrior ของท่านไอนะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มเนี่ยมา ซึ่งอาซูตเนี่ยก็ดูออกแล้วก็ได้ถามว่า อืม พวกนาย คนของศาสนาจักรกันหรือ หน่วยวีรบุรุษอาณาเกงขาม ภาคภูมิของศาสนาจักรคัมภีร์นิลการใช่ไหม ได้ข่าวว่ามีคนหนึ่งหลุดออกจากคำว่าวีรบุรุษไปแล้วนี่ ซึ่งก็คือไอ้ตะลุงนี่นะครับ แม่งตัวใหญ่เหมือนกันนะ ตะลุงก็พูดว่า ฮ่าฮ่ารู้ดีนี่นะ หากจะบอกว่าผู้ที่มีเกียรติเคียงข้าหรือมากกว่าข้า ก็มีอยู่คนหนึ่งตรงนี้ไม่ใช่หรือ อีวิลไอแห่งกุหลาบคราม หลังจากพอหอมปากหอมคอจากการพูดคุย <coughs> คมคมขิงขิงกันเนี่ย อาซูเนี่ยก็ได้ถามว่าพวกคัมภีร์นิลการจะร่วมมือสู้กับราชันมนตราไหม คัมภีร์นิลการเนี่ยก็ได้ถามกับกุหลาบครามในแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งหัวหน้าของกลุ่มกุหลาบครามบอกว่าจะไม่ร่วมนะ คัมภีร์นิลการก็เลยบอกว่า อืม เข้าใจแล้วล่ะ หวังว่าจะช่วยกันต่อต้านราชันมนตราอีกแล้วนะครับ ก่อนจะกลับไปนะครับ มึงมาแค่เนี้ย ส่วนอาสูตรเนี่ยก็บอกให้พวกกุหลาบครามเนี่ยหนีไปนะครับ เขาจะอยู่สู้กับราชันมนตราเพียงคนเดียว เพราะถ้าเขาคนเดียวจะหนีง่ายกว่านะครับ ตัดมาที่ฝั่งที่ราบหน้าอาณาจักรที่กำลังจะเกิดสงครามระหว่างราชันมนตรากับอาณาจักร ซาเน็กได้เข้ามาหาท่านไอก่อน และบอกว่าอยากคุยเป็นการส่วนตัว ท่านไอก็เลยตกลงไปคุยเป็นการส่วนตัว ตอนแรกโคคิวตัสเนี่ยบอกว่าจะไปคุ้มกันให้นะครับ ท่านไอก็บอกว่า ฝั่งนั้นมาคนเดียว ข้าก็จักไปคนเดียว ไม่งั้นภาพลักษณ์ของข้าคงดูไม่ดี ซาเน็กได้แนะนำตัวชื่อเต็มเลยว่า ท่านราชันมนตรา ข้ามีนามว่าซาเน็กวาเลออนอีกานาไรไวเซลฟ ท่านนายก็ตอบว่ายินดีที่ได้พบเช่นกัน ข้าราชันมนตราไอซ์อูนโก โดยก่อนที่จะพูดกันเนี่ยท่านไอซ์เนี่ยก็เอาโต๊ะออกมานั่งคุยกันแล้วก็เสิร์ฟน้ำเปล่าพร้อม ซาเน็กเนี่ยก็บอกว่า ฝ่าบาทที่ข้ามาครั้งนี้เพื่อสอบถาม ทำไมจึงทำเรื่องที่โหดร้ายเช่นนี้ ทำไมท่านจึงไม่ยอมรับการยอมจำนนของพวกเรา ท่านไอก็ตอบว่า เพราะข้ามองไม่เห็นข้อดี พวกเจ้าต้องพลีชีพเพื่อแสดงความโง่เขลาให้โลกได้ประจักษ์ เพราะคิดเป็นศัตรูกับอาณาจักรมนตรา ข้าจะเข้ายึดเมืองหลวง ฆ่าล้างพวกเจ้า และทำให้เป็นซากปรักหักพัง ทิ้งไว้เช่นนั้นพันปีหมื่นปี เพื่อแสดงให้โลกนี้ประจักษ์ ซาเนกได้พูดต่อว่า ต่อให้ท่านไม่ทำถึงขนาดนั้น ฝ่าบาทก็แผ่อำนาจรัศมีไปให้คนอื่นรับรู้ได้เช่นกัน ทำไมถึงใจแคบขนาดนี้ล่ะครับ ท่านประสงค์สิ่งใดกันแน่ ท่านไอก็เลยพูดว่า อืม ข้าต้องการสิ่งใดอย่างนั้นเหรอ ท่านไอเนี่ยก็ได้คิดสักพักนะครับว่าอาจจะมีพรรคพวกจากอิกดราซิลมาที่โลกนี้เหมือนกันก็ได้ ก่อนจะตอบซาเนกไปว่า คำถามนี้เหมือนจะยากนะ แต่ก็ตอบได้ง่าย คำตอบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร สิ่งที่ข้าต้องการคือความสุข เพื่อพวกพ้อง เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังข้า คนที่อยู่ภายใต้การดูแลของข้าจะต้องมีความสุข ซาเนกก็เลยสวนไปด้วยอารมณ์ขึ้นนิดหน่อยว่า แล้วใครจะเป็นทุกข์ก็ช่างมันงั้นเหรอครับ ความคิดนี้มันสุดขั้วเกินไป ท่านไอก็เลยถามซาแนกกลับว่า หากเจ้าต้องแลกเอาความสุขของมาให้คนในประเทศตนแล้วทำให้ประเทศอื่นทุกข์เจ้าจะทำยังไง จะตัดใจไม่นำความสุขมาให้พลเมืองอย่างนั้นหรือ ซาแนกก็เลยถามว่า ผู้ที่มีทั้งปัญญาและความสามารถอย่างท่าน ไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอครับ ท่านไอก็ตอบว่า อาจจะมีนะ แต่หากมีวิธีที่ง่ายดายอยู่ตรงหน้ากระโจนใส่มันเลยซะจะดีกว่า ท่านไอก็พูดต่อว่าเจ้ายอมรับแล้วใช่ไหม ซาแนกก็เลยบอกว่านั่นสินะครับการแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ประเทศตัวเองและทำให้ผู้คนในประเทศมีความสุขนั่นคือหน้าที่ของผู้นำสูงสุดข้าเข้าใจเหตุผลที่ท่านโจมตีแล้ว ท่านอายก็ได้ถามว่า ดาบที่กาเซฟเคยใช้เนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วเกราะที่เจ้าใส่เดี๋ยวเป็นของเขาใช่ไหม ซาแนกก็ตอบว่า ใช่แล้วครับส่วนดาบในตอนนี้มีชายที่ชื่อว่าเบรนแองกลอสรับฝากไว้อยู่ท่านอายก็พูดต่อว่า หากข้าใช้เวทล้างบางพวกเจ้าคงไม่เป็นไรสินะซาแนกก็ตอบอย่างขำๆว่าถ้าไม่ทรมานจะดีมากเลยครับ ท่านอายก็เลยบอกว่านั่นสิเจ้าอุตส่าห์มาคุยกับข้าถึงที่นี่ข้าจะใช้เวทที่นุ่มนวลแล้วกันนะ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็แยกกันกลับทัพนะครับโดยท่านอายเนี่ยก็ได้ชมซาแนกว่าอืมอาจหาญมากจริงเชียว ราชวงศ์เป็นแบบนี้ทุกคนไหมนะ ระหว่างที่ซาแนกขี่ม้ากลับทัพเนี่ยก็ได้นึกถึงคำพูดของท่านอายที่คุยกันตะกี้ว่าสิ่งที่ราชันมนตราต้องการมีเพียงความสุขของเขาและผู้ติดตาม ซาแนกก็ได้คิดกับตัวเองว่า อืมสุดท้ายข้าก็ได้รู้ว่าข้าไม่เหมาะที่จะเป็นราชาสินะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพ่อของซาแนกยังเป็นราชาอยู่นะครับแต่ว่าก็แก่แล้วนะไม่ได้มา ข้าแค่อยากทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นก็เท่านั้นเอง หลังจากที่ซาแนกกลับมาแล้วบอกว่าราชันมนตราเนี่ยไม่ต้องการการยอมจำนนจากนั้นก็เข้าเต็นท์ไปวางแผนกลยุทธ์แต่พวกขุนนางข้างนอกเนี่ยก็ฆ่าทหารเฝ้าเต็นท์ด้านหลังและเข้ามาในข้างในซาแนกก็คิดว่าอืม ก่อกบฏในสถานการณ์เช่นนี้อย่างนั้นหรือเจ้าพวกนี้คงหาทางเอาตัวรอดสินะพวกขุนนางเนี่ยมันบอกว่าจะเอาหัวของซาแนกไปให้ราชันมนตราเพื่อการยอมจำนนอีกครั้งนะครับ ซึ่งซาแนกก็ได้ชักดาบออกมาแล้วก็บอกว่า เข้ามาเลยหากพวกเจ้าอยากตายอยากได้หัวของข้าก็ลองดูสิ จากนั้นนะครับพวกขุนนางเนี่ยก็มาขอเข้าพบท่านอายโดยบอกว่ามาขอรับใช้ด้วยจำนวนที่เยอะกว่าทำให้ตัดหัวซาแนกมาได้และก็เอามาให้ท่านอาย โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าซาแนกเนี่ยก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับขนาดท่านอายเนี่ยยังชอบซาแนกเลยท่านอายก็เลยบอกให้อัลเบโดเนี่ยเอาหัวของซาแนกไปฝังให้เหมาะสม แล้วก็ถามว่าเกราะที่เจ้านี่สวมอยู่ที่ไหนพวกขุนนางก็บอกว่าอยู่ในเต็นท์นะครับ ท่านอายก็ได้บอกว่าอืมและที่พวกเจ้าทำเช่นนี้ต้องการสิ่งใด พวกขุนนางเนี่ยก็ขอร้องชีวิตกันอย่างทุเรศเลยนะครับท่านไอก็บอกว่าเออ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 เข้าใจแล้วข้าจะไม่ฆ่าพวกเจ้าละกันครอบครัวพวกเจ้าด้วยท่านอายก็ให้อัลเบโดเนี่ยพาไปหานิวโรนิสนะครับซึ่งก็คือปีศาจแหยงๆคล้ายปลาหมึกในภาคก่อนนะครับท่านอายก็ได้ให้ออร่าไปบอกนิวโรนิสด้วยหน้าที่จริงจังครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเลยนะครับฝากคำพูดไปว่า หากพวกมันไม่อยากตายก็ไม่ต้องฆ่ามัน ขณะที่ออร่ากำลังจะไปนะครับท่านอายก็ได้คว้าแขนออร่าแล้วก็พูดเพิ่มเติมว่า ต่อให้พวกมันจะอยากตาย ก็ห้ามฆ่าพวกมัน ออร่าเนี่ยก็รับทราบนะครับแล้วท่านไอก็บอกว่า <laughs> ช่างน่าสนใจแล้วสิข้าแต่งตั้งให้โกคิวตัสเป็นผู้บัญชาการและมาเร่เป็นผู้รองผู้บัญชาการทัพ ข้าอนุญาตให้ใช้พลังเต็มที่ที่พวกเจ้าต้องการอย่าปล่อยให้รอดแม้แต่คนเดียว ซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านไอเนี่ยโมโหจัดเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกซาแนกอุตส่าห์มาคุยด้วยและท่านไอก็ชอบในตัวซาแนกที่อาจหาญและเข้าใจที่ท่านไอทำเพราะความเป็นผู้นำเหมือนกันเลยจะสู้กันอย่างเต็มที่พอซาแนกถูกฆ่าตายไปแบบนั้นท่านไอเลยจะไม่ปราณีพวกที่เหลืออีกต่อไป จบตอนที่สิบ